แอนนี่ทำให้ผมเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดด้วยเหอะ ตกลงหรือครับ โอ้ไม่นะ ไม่มีแหวนให้ฉันแล้วสินะ เดี๋ยว รู้แล้ว เคล็ดลับนี้จะทำให้คุณมีแหวนใส่ในเวลาไม่นาน สวยดีนะ ตอนนี้แค่ติดกาวตรงนี้ แก้ปัญหาได้แล้ว ตอนนี้คุณจะแต่งงานกับผมไหม อีกครั้งเหรอ หวังว่าจะพอดีนะ ว้าว เธอตอบตกลงแล้วทุกคน ที่นี่ดูเหมือนในรูปเลย ฉันควรทำอะไรก่อนดีนะ ฉันไม่ชอบดูข่าวอะ อย่าเปลี่ยน ฉันเหรอ โอเค เกิดอะไรขึ้นน่ะ หัวขโมยคนนี้อาละวาดไปทั่วเมือง ระวังข้าวของของคุณให้ดี ผู้ชายคนนี้กระโดดข้ามได้ทุกอย่าง หน้าต่างที่ล็อกเป็นสิ่งที่เขาถนัดเป็นพิเศษ มีคนที่ผ่านมาเจอเขาและไล่ตามเขาไปตามถนน แต่น่าเศร้าที่เขายังหลบหนีอยู่ โทรแจ้งตำรวจได้เลยถ้าเจอเขา บ้านคุณตกอยู่ในอันตราย อุ๊ย ไม่ใช่เวลาที่เหมาะจะออกจากบ้านเลยอะฉันไปเที่ยวแบบนี้ไม่ได้แน่ เครื่องประดับของฉันเต็มไปหมด เงินฉันก็ด้วยอะ เว้นแต่ว่า ดีนะที่ฉันมีแผน เดี๋ยวกลับมานะ เอ้ย เที่ยวสนุกจัง แต่ก่อนที่จะเอาของออกจากกระเป๋า มาดูก่อนว่าในนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง หัวขโมย ดูสิว่าเจ้านี่กล้าดียังไง ที่นี่สบายดีฮะ กล่องใส่เครื่องประดับเหรอ ฮะ มีแค่กิ๊บติดผมเนี่ยนะ เสียเวลาที่สุด ของมีค่าในนี้ไปไหนหมดอะ ไม่มีอะไรเลยอะ นี่มันแปลกๆนะ คิดสิ คิด ถังขยะเหรอ ไม่มีทาง ตำรวจ ต้องรีบหนีแล้ว โอ้ไม่นะ ได้ผลดีมากเลยล่ะ และฉันก็ใช้แค่บอลลูกเดียว ดูนี่นะทุกคน ประทับใจไหม แทนที่จะใส่ในที่ที่คาดเดาได้ ก็ซ่อนเครื่องประดับของคุณในที่ที่คาดไม่ถึง ไม่มีใครมาดูในนี้แน่ นั่นเป็นเหตุผลที่มันคือที่ซ่อนที่เหมาะที่สุด ใช้กระดาษลังตัดแบบนี้ แล้ววาดวงกลมตรงกลาง หยดกาวร้อนให้ทั่วเพื่อใช้ติดซองเก่าๆและขยะอื่นๆ แต่อย่าให้มองเห็นกระดาษลัง ทำไปเรื่อยๆ และเมื่อมันปิดทั้งหมด คุณก็ได้ที่ซ่อนของแล้ว วันนี้เป็นวันที่น่าเบื่อที่สุดเลย เอาไงต่อ น่ารักจัง ถ้าฉัน แม่ครับผมอยากบอกว่าผมรักแม่ โอ้โหลูกนี่น่ารักจริงๆ ใช่เอาเลยดีกว่า วู้ฮู้ มาแล้ว อู้ โหยเละหมดแล้วอะ แม่ครับผมมีอะไรมาให้ละเพราะแม่มีความหมายกับผมมาก โอ้ว้าวให้หมดเลยอยากให้รู้ว่าเป็นห่วงแม่นะครับไปละ ตอนนี้ก็มีขยะพวกนี้ เอาเถอะ เดี๋ยวนะ บางทีฉันน่าจะเอามาทำอะไรได้ ใช่แล้ว มีภาชนะกระดาษเก่าๆไหมคว่ำมันแล้ววางแก้วไว้ คว่ำไว้ข้างบน แล้ววางดอกไม้รอบขอบ ใช้สีอะไรก็ได้ที่ชอบ แล้วเทเรซินลงด้านบน ให้แน่ใจว่าเทจนเต็ม ไม่ต้องห่วงให้มันท่วมดอกไม้เลยแล้วรอจนมันแข็ง ตอนนี้ให้เอาแก้วออกคุณก็จะได้กำไลข้อมือสวยๆ โดดเด่นไม่เหมือนใคร ทำได้เยอะแยะเลย แม่ครับชอบงูไหม ไม่ใช่ของจริงหรอกใจเย็น ฮะ เพื่อนมาสุดยอดเลยอะ อยากมีรอยสักสวยๆแบบนี้ไหมล่ะ อะไรนะว้าว
Wow.
เอาล่ะฉันก็อยากสักมั่งอะ จู่ๆเดวิดก็ดูมีเสน่ห์ขึ้นมาเลย ไง ขอจับหน่อยได้ไหม อู้โอ้ โอ้ยเจ็บเหรอไม่อะไม่เจ็บ อู้ เจ็บใช่ไหม นายจะทำอะไรฉันน่ะ โอ้ยังไม่ได้เริ่มเลยเหรอ อุ้ย พร้อมนะ คิดว่านะ ให้ตายมันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว ไม่เลยไม่เลยเหรอเธอกล้ามากเลย ฉันก็อยากได้รอยสักเท่ๆเหมือนกัน แต่อย่างน้อยฉันก็เขียนเองได้อะ ดูนี่สิ ดูเด๋อชะมัด ไม่เหมือนของฉัน โอ้ แล้วไงต่อ ฉันยังดูน่าประทับใจได้อยู่ เห็นนี่ไหม ใช่ฉันควงมันได้เร็วมาก เอ้ยนี่ไม่ได้ผลน่ะ ฉันจะทำให้เดวิดสนใจได้ยังไงอะ รู้แล้ว นี่ชุดนี้เหมาะกับฉันนะ ก็พอไหว แน่ นี่ไม่ได้ผลเลย เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เอาคลิปกระดาษมาแล้วตัดตรงปลายแบบนี้ คุณจะใช้ชิ้นส่วนแบบนี้เยอะเลย คุณต้องใช้4 อัน โว้ว การเจาะพวกนั้นเจ๋งไปเลยอะ แล้วเธอก็เจาะเยอะแยะเลย ส่วนฉันมีแค่รอยสักอันจิ๋ว ไปเที่ยวกันไหม ไม่คิดว่างั้นนะ ได้ผลสุดๆ หนังน่ากลัวงั้นเหรอ โอ้ ขอโทษด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวกลับมา ใช่ละเธอหลงฉันเต็มเปา เฮ้ย ในนั้นเริ่มได้บรรยากาศแล้วสิ เดี๋ยวต่างหูฉันหายไปไหนอะ สงสัยลืมใส่มา เรียบร้อย ตอนนี้ดูดีขึ้นเยอะ ไม่นะ ต่างหูฉัน ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ฉันจะทำจริงๆเหรอเนี่ย ให้ตายสิ หรอไม่ใช่ต่างหูฉันนี่ โอ้ เดี๋ยว ใช่หรือเปล่าอะ ฮะ อะไรอะโอ้ ไม่เอาน่ะ เฮ้ย ฮึ เกิดอะไรขึ้นอะ เพราะผมเหรอ ไม่ใช่ อะไรอะบอกผมมาต่างหูคู่โปรดของฉันเห็นไหม ป๊อปคอร์นไหม ไม่เอา เฮ้ยอย่างน้อยก็พยายามแล้วนะ เดี๋ยวบางทีน่าจะเอามาใช้ได้ มีป๊อปคอร์นสีสันสดใสไหม เอามาห้อยกับตะขอต่างหู มันควรจะจิ้มเข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้ ได้ผลสุดๆ ชาดา อะไรอ่ะ ให้เธอ ว้าว มันน่ารักแล้วก็เบาด้วย เธอเป็นผู้ชายที่น่ารักที่สุดเลย เธอควรได้รับจูบ ไปได้แล้ว เออเย่แอนนี่ แอนนี่ เฮ้ย พ่ออยากให้ลูกเอานี่ไปติด เดี๋ยวนี้ ไม่ ทำสิ ไม่อยากฟังพ่อแล้วงั้นเหรอ อ่ะลำบากชะมัด เอื้อมสูงขนาดนั้นไม่ไหวนะ เอาละ นี่น่าจะช่วยได้ เฮ้ย มองไม่เห็นน่ะ ว้าว ให้ตายสิ กระจายเต็มพื้นเลย ฉันทำไม่ได้อะ เดี๋ยว ฉันได้ไอเดียสุดเจ๋งแล้ว เห็นห่วงผ้าม่านพวกนี้ไหม กลายเป็นว่ามันอเนกประสงค์มาก แต่ก่อนอื่นมาลงสีกันก่อน ฉันชอบสีทอง และก็อย่ากลัวที่จะลงสีหลายรอบ พอแห้งแล้วก็สอดริบบิ้นหนาๆเข้าไป ทำไปเรื่อยๆหลายๆห่วง กลับด้านริบบิ้นมาเพิ่มจำนวนห่วง เชื่อฉันเถอะ มันออกมาดูดีมากเลย และมันกลายเป็นเครื่องประดับที่สวยมาก เห็นไหม ใครจะอยากได้ผ้าม่านกัน มันดูสวยกว่าเยอะ อะไรนะ ลูกคิดว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เรียบร้อย ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้ว เอาอีกครึ่งมายายแฟชั่นนิสต้านี่ คุณเริ่มรู้สึกอยากสร้างสิ่งที่สวยงามไว้ใส่หรือเปล่า งั้นเคล็ดลับเหล่านี้น่าจะมีประโยชน์ อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆของคุณ และกดติดตามเพื่อดูคลิปที่ยอดเยี่ยมแบบนี้อีกมากมาย